ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรักฉันกลัวเป็นฮิชกิที่ได้รับบทเป็นซูเปอร์แมนและ
ซุปเปอร์แมนพากย์ไทยบอกไว้เลยว่าพากย์โคตรดีมากแบบพากย์ดีสุดๆอะ
อุ้ยตายใช่แล้วล่ะซุปเปอร์แมนพากย์ดีมากเลยเอ็มสรรเพชญ์พากย์ดีมาก
อะไรนะสรรเพชรอะไรนะอ๋อหมายถึงพี่เอ็มสรรเพชรอะไรไม่ใช่ผมหมายถึงพี่คิมต่างหากแล้วโอ้ไม่ใช่คิมนี้อีกคิมนึง นี่คิมนี้ในช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับซุปเปอร์แมนว่ามีภาคใหม่ ซึ่งประเด็นมันก็อยู่ที่พากย์ไทยเพราะว่าเอาดาราท่านหนึ่งมาพากย์ซึ่งคนดูส่วนใหญ่ก็บอกว่าเสียงไม่เข้าเสียงดูอมๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับ Scooby-Doo อะไรอย่างงี้ เจ๊กี้เจ๊กี้ ซึ่งผมก็ได้ไปดูมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจริงๆนะ Scooby-Doo ซึ่งดูที่ว่านี่คือดูตัวอย่างนะไม่ได้ไปดูหนังนะ <laughs> ถ้าจะดูจริงๆก็คงจะรอเวอร์ชั่นที่ลงสตรีมมิ่งนั่นแหละรอดูเผื่อพี่คิมมาพากย์แก้อะไรอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยกูก็ขยันเล่นเนาะคนละคิมตบให้ตัวเองเลยก็แล้วกันแล้วทำไมในตัวอย่างที่เขาพากย์เนี่ยมันดูเสียงอมจังเลยอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเหมือน Scooby-Doo อะไรอย่างนี้ จากที่ผมดูคนอื่นรีวิวมาที่เขาไปดูวันนี้นะก็รู้สึกว่าเสียงจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะอมทั้งเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็เท่าที่ผมมีประสบการณ์ในการฝึกพากย์มาสักปี2ปีและได้ลงงานที่ช่องกายG369 อันนี้เดานะความคิดเห็นของผมนะสำหรับผมคนเดียวนะ รู้สึกว่าโทนเสียงเขาเป็นโทนเสียงแบบวัยรุ่นหนุ่มหล่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไอเขาจับไปให้พากย์ตัวอื่นน่ะจะเข้าอยู่จากน้ำเสียงจากโทนน้ำเสียงเขานะ แต่ให้มาพากย์ซุปเปอร์แมนมันไม่เข้าอ่ะ มันออกโทนแบบฝรั่งมันโทนต่ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยและเขาทำต่ำไม่ได้ก็พยายามกดพยายามโก่งคอเก่งคออะไรอย่างงี้มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้แบบคล้ายๆ Scooby-Doo อมเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นเพื่อนๆนักฝึกพากย์ผมก็เห็นเป็นอย่างนี้อยู่หลายคนอยู่นะก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ซึ่งการตลาดที่ใช้ดาราหรือคนดังมาพากย์เนี่ยก็ถ้าเห็นแบบเห็นบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะวันพีซนะ กิวเตโซโล อะไรนะทำมากกว่านี้ดูจะผิดข้อตกลงไปได้แล้วอย่าเด็กผี
อย่ามาสั่งกันเยอะมันจะ
<laughs> ซึ่งดาราหรือคนดังที่มาพากย์ที่แบบพากย์ดีเลยอ่ะก็มีเยอะด้วยแต่ไอ้ที่ไม่ดีมีเยอะกว่า <laughs> แต่ว่าผู้บริหารหรือคนที่นำหนังเข้ามาฉายในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้นะ เขาฉลาดมากอ่ะเขาหัวหมอมากอ่ะที่เขาเลือกคุณเอ็มสรรเพชรเข้ามาพากย์เนี่ยถ้าเป็นตัวอย่างเสียงเก่าก็เป็นของพี่คิมใช่ไหมถ้าพี่คิมแกพากย์แบบพากย์บทซูเปอร์แมนเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นพี่แกพากย์ดีแบบพากย์ดีอยู่แล้วไงก็ไม่เกิดกระแสก็ไม่เป็นที่รู้จักแต่พอเอ็มสรรเพชรมาพากย์เนี่ย กระแสก็ได้คนดูก็เป็นที่รู้จัก โด่งดังไปทั่วโซเชียลเลยและอีกอย่างหนึ่งพวกคุณที่พิมพ์ด่าพิมพ์อะไรว่าค่ายหนังหรือดาราเนี่ยพวกคุณน่ะหลงกลพวกผู้บริหารผู้มีอำนาจไปหมดแล้วล่ะ เป็นไปตามแผนอะไรนะแบบว่า เอ้ย พวกเจ้า ข้าคิดแผนการตลาดดีๆออกแล้วล่ะ เราเอาดารามาพากย์ดีไหมล่ะเหรอน่าจะดึงดูดแฟนคลับได้เยอะเลยนั่นเนี่ย เอ้ย เจ้าไม่เคยเห็นเลยยังไง ที่ผ่านมาที่เอาดารามาพากย์ก็ย่ำแย่โดนแฟนคลับด่าถล่มทลายอยู่แล้วเนี่ย แล้วหนังเราจะขายออกไหมล่ะเหรอใช่แล้วใช่แล้ว ส่วนใหญ่เขาคงไม่ดูพากย์ไทยแต่ไปดูซับไทยกันมากกว่า ก็ลองคิดอย่างนี้สิ การที่เราเอาดารามาพากย์ก็ช่วยเรียกแฟนคลับของเขามาดูด้วย และอีกอย่างหนึ่งพวกที่ไม่ชอบหรือคอมเมนต์ด่าเรา ก็ได้ช่วยให้หนังของเรามีกระแสเพิ่มขึ้น หรือไม่คนที่ดูพากย์ไทยเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแม่งพากย์แย่ชิบหาย ก็จะไปซื้อตั๋วซับไทยมาดูต่อ หรือคนที่ดูซับไทยแบบฟินๆแล้ว ก็รู้สึกว่ากูอยากกูเป็นมาโซคิสก็ทรมานตัวเองดีกว่า ก็จะไปซื้อตั๋วพากย์ไทยดูก็ได้ <laughs> หวานเจี๊ยบ ความคิดดีความคิดดี ขายได้ทั้งตั๋วพากย์ไทยและซับไทยการตลาดเราดีจริงๆ
ฉันเห็นด้วยฉันเห็นด้วย
สำหรับผมเสียงของพี่เอ็มสรรเพชญ์เนี่ยก็ดีอยู่นะ แต่ไม่เหมาะกับซูเปอร์แมนแน่ไม่เหมาะเลยควรไปพากย์ตัวแบบวัยรุ่นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบฮัฟฟูสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมาะสมกับการพากย์ซูเปอร์แมนแต่มันก็ผิดตั้งแต่คนที่เลือกบทให้เขาพากย์บทซูเปอร์แมนแล้วล่ะ มันก็เลยฝืนไปไงเขาเลยพยายามกดต่ำมันก็เลยอมไงแบบอมเสียงพยายามแบบ กดต่ำเก่งคออะไรเงี้ยโก่งคอก็เลยต่ำก็เลยกลายเป็น งูตัวนี้มันโอมขายได้ไงวะนี่มันตัวเล็กนิดเดียวเลยเนี่ยไม่ใช่แต่หลังจากนี้ก็คงต้องแสดงความยินดีกับคุณสไปซ์ SPD ด้วย ที่ว่าแต่ทำมากกว่านี้ดูจะผิดข้อตกลงไปกันได้แล้วอย่าเด็กพี่ อย่ามาสั่งกันนะเยอะมันจะพัดอุกกาบาต <laughs> ที่น่าจะโดนน่าจะเลิกถูกโดนล้อแล้วล่ะ เพราะดูทรงแล้วน่าจะมีคนที่โดนล้อคนใหม่นั่นก็คือฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนฉันรักฉันกลัวเป็นผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบในการพากย์เสียงและดูพากย์ไทยเป็นอย่างมาก ก็พอเข้าใจความรู้สึกนะเพราะว่าผมตอนพากย์แรกๆอ่ะก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกฝึกพากย์แรกเริ่มแรกอ่ะครั้งแรกอ่ะไม่ได้ครึ่งคุณพี่เอ็มสรรเพชญเลยมั้งแต่เราก็ควรแบบไปฝึกซ้อมหรือไปรับบทตัวกระจ้อยร่อยตัวประกอบอะไรอย่างนี้การพากย์ครั้งแรกแล้วพากย์ตัวเอกตัวใหญ่และตัวที่โทนเสียงต่างกับเราเนี่ยมันไปยากมันรอดยากอยู่แล้ว ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือการที่เราจะทำงานอะไรสักอย่าง ให้แบบให้ perfect ให้ดีเราก็ต้องมีประสบการณ์กับมันฝึกสะสมชั่วโมงบินเยอะอะไรอย่างนี้เราต้องเชี่ยวชาญพอสมควรถึงจะทำออกมาได้ดีไม่ว่างานไหนก็ตามนะแต่นี่เขาน่าจะเพิ่งพากย์เลยมั้งก็แบบไม่เคยพากย์มาก่อนนะ ก็เลยเอาไปพากย์เลยอะไรอย่างนี้ก็เลยตามนั้นครับเละส่วนอันนี้รู้สึกว่าเห็นผ่านๆว่าจะมีคนตามไปพิมพ์ด่าเขาในIG ในความเป็นส่วนตัวคุกคามความเป็นส่วนตัวของเขาประมาณนี้มั้งเห็นอยู่แต่ส่วนไหนก็คอมเมนต์ด่าเยอะอยู่นะแต่ก็สำหรับผมไม่อยากให้ด่าเรามาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานพากย์ของเขาดีกว่านะ ว่าตรงนี้พากย์ไม่ดีนะตรงนี้เหมือน
Scooby-Doo จังเลย
ตรงนี้ฟังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำพูดอะไรเนี่ยมันรวม อันนี้ Scooby-Doo กูกลายเป็นเคอร์เรสซะแล้ว แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ผลงานพากย์เขาก็พอแล้วไม่ต้องไปตามแบบไม่ต้องไปพิมพ์ด่าเขาหรอกว่าไอ้เหี้ยไอ้นู่นไอ้เนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันดูหยาบคายแล้วก็พิมพ์แค่วิจารณ์ผลงานก็พอแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาเป็นดาราเขาเป็นบุคคลสาธารณะแล้วจะด่าว่าอะไรเขาก็ได้ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรักฉันกลัวเป็นชักกี้ กูชักจะชอบซะแล้วสิ
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน คงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก พี่